สวัสดีครับ ผมนะครับ นายกิตติทัต หลาทอง ผู้บริหารธนาคารไทยธนชาตินะครับ ซึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาออกแถลงการณ์นะครับ เรื่องที่แอปธนาคาร ที ที บี Touch นะครับ ไม่สามารถให้บริการและตอบสนองต่อลูกค้าได้ในวันที่ หนึ่ง และ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับ ผมนะครับในฐานะนะครับผู้บริหารธนาคารไทยธนชาตินะครับ ซึ่งนะครับเป็นตัวแทนนะครับของพนักงานทุกคนนะครับ รู้สึกเสียใจและตระหนักถึงความเดือดร้อนของลูกค้านะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากแอป ที ที บี Touch นะครับ ไม่สามารถนะครับให้บริการได้ในระหว่างวันที่ หนึ่ง และ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ สร้างผลกระทบให้กับลูกค้าผู้ใช้จำนวนมากนะครับ ผมนะครับต้องขออภัยอย่างสูงนะครับกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาธนาคารนะครับได้มีการอัปเดตแอปนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ โดยแอปใหม่นะครับถูกพัฒนาให้มีฟังก์ชันที่มากขึ้น และครอบคลุมในหลายกลุ่มนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ ทุกท่านนะครับ จนถึงวันนี้มีผู้ใช้จำนวนแอปนะครับ ที ที บี Touch นะครับมากกว่า สี่จุดห้า ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับ จากการที่มีผู้ใช้แอปจำนวนมากนะครับ มากขึ้นจนส่งผลให้ปริมาณธุรกรรมเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ประกอบกับช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่ผ่านมาต่อเนื่องจนมาถึงต้นเดือนนะครับ มิถุนายนมีปริ อ่า มีปริมาณธุรกรรมนะครับ เพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ทำให้แอปเกิดความหน่วงนะครับ และเกิดขัดข้องนะครับ จนไม่สามารถตอบสนองต่อการใช้งานของลูกค้าได้ปกตินะครับ ทางทีมงานนะครับจึงได้ตัดสินใจปิดระบบเพื่อเคลียร์ธุรกรรมที่ค้างอยู่เป็นระยะนะครับ แต่เมื่อมีปริมาณธุรกรรมค้างอยู่มากขึ้น ธนาคารนะครับจึงตัดสินใจนะครับ ปิดระบบเพื่อเพิ่มความสามารถนะครับ ในการรองรับการใช้งานของลูกค้ามากขึ้น จนในช่วงดึกนะครับ ของคืนวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ แอปธนาคาร ที ที บี ได้กลับมาใช้เป็นปกตินะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ทางคณะกรรมการรวมถึงผู้บริหารตัวแทนพนักงานนะครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราได้มีการทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับ กับทีมงานอย่างใกล้ชิดนะครับ ทีมงานเกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อเร่งนะครับ แก้ไขปัญหาแอป ที ที บี Touch นะครับ กลับมาให้บริการลูกค้าโดยเร็วที่สุดนะครับ รวมถึงนะครับได้มีการออกมาตรการนะครับ ช่วยเหลือลูกค้านะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ อาทิเช่น การขยายเวลาให้บริการนอกห้างสรรพสินค้านะครับ ให้บริการนะครับลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ยก ยกเว้นนะครับ การจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ การโอนนะครับ รายย่อยระหว่างธนาคารนั่นเองครับ ธนาคารนะครับมีนะครับความมุ่งมั่นนะครับที่จะปฏิบัติตามเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ อย่างเคร่งครัดในการวางแผนปรับปรุงนะครับ ระบบนะครับและนำเสนอมาตรการนะครับ ที่เยียวยาลูกค้าอย่างเหมาะสมนะครับในในอ่าให้ทันท่วงทีนะครับ ผมนะครับขอให้นะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ มีความมั่นใจนะครับ ต่อไทยธนชาตนะครับ ธนาคารของพวกเรานะครับ มีแผนปรับปรุงแอป ที ที บี Touch ที่ชัดเจนนะครับ โดยมุ่งเน้นนะครับ การสร้างเสถียรภาพและประสิทธิภาพของแอป ที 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 บี Touch นะครับ ระยะยาวเรานะครับมีการให้นะครับทีมงานทั้งหมดนะครับ และก็ร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับ ระหว่างที่ทีมงานภายในและภายนอกนะครับ โดยตัวผมเองนะครับ ผู้บริหารนะครับ ระดับสูงทุกท่านจะเป็นนะครับส่วนหนึ่งของทีมงานหลักในการขับเคลื่อนแผนปรับปรุงแอปให้สำเร็จนะครับลุล่วงเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับ พวกเรานะครับขอเป็นตัวแทนผู้บริหารพนักงานนะครับ เพื่อนะครับขออภัยลูกค้าจากใจจริงนะครับ และขอน้อมรับทุกความคิดเห็น เพื่อนำไปการปรับปรุงและพัฒนาแอปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และขอยืนยันว่าทางธนาคารไทยธนชาตจะดูแลเยียวยาลูกค้าที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่แน่นอนครับ ขอขอบคุณครับ